สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาบอกข่าว สิมาบอกบุญเด้อพี่น้อง ที่วัดพระธาตุศรีโสภณของเรานะคะ วัดป่าค่ะ จะมีการจัดงานไหว้พระธาตุนะคะ รวมทั้งงานไหว้พระธาตุ งานตุ้มข้าวใหญ่ งานบุญข้าวจี่ในรอบเดียวกันเลยค่ะ งานของเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 นะคะ 7 ถึงวันที่ 11 นะคะทุกคน ในวันที่ 7 นี้ก็จะมีการเรียนเชิญพระสงฆ์มาร่วมรับประทานอาหาร แล้วก็มาทำพิธีการเปิดนะคะทุกคน ตั้งแต่วันที่ 7 เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปนะคะ จนถึงนู่นละค่ะ 2-3 ทุ่มพุ้นละค่ะ จึงค่อยจะเสร็จพิธี แต่ว่าก็จะมีช่วงพักอยู่นะคะทุกคน พระสงฆ์จะฉันภัตตาหารเพลนะคะ มื้อวันที่ 7 น่ะ จะฉันภัตตาหารเพล หลังจากนั้นก็จะมีการกิจวัตรของสงฆ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีบวชชีพราหมณ์นะคะทุกคน มีหลายอย่างเลย ผู้ใดที่ต้องการที่จะไปปฏิบัติธรรมในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 นะคะทุกคน สามารถไปร่วมปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปฟังธรรม ไปฟังเทศนา ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ทุกคนสามารถไปร่วมได้นะคะ เพราะว่าวันที่ 7 จะเป็นวันเริ่ม แล้วก็เริ่มเป็นทางการเลยนะคะ วันที่ 6 นี้ วันที่ 6 ว่าคือมื้ออื่นนะคะ ก็จะเป็นทางลูกวัดเพิ่นจะมาแผ่ข้าวเปลือกอะค่ะ ผู้ใดอยากเอาข้าวเปลือกไปร่วมบุญร่วมทานก็สามารถเอาไปร่วมไว้อยู่ที่วัดพระธาตุศรีโสภณได้นะคะ อันนี้ก็คือมาบอกบุญต่อ เผื่อว่าใครที่มีจิตอยากที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดก็สามารถไปร่วมบุญได้นะคะ วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 ค่ะทุกคน จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ จัดงานแบบนี้ งานปฏิบัติธรรมแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ ทุกคนสามารถไปร่วมได้นะคะทุกคน ก็มาบอกกล่าว มาบอกบุญต่อ เพื่อผู้ใดอยากมีส่วนร่วม อยากมีบุญ อยากมีหยังร่วมกัน ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อค่ะ วันที่ 7 นะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้า 8 โมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีฟังธรรม สวดมนต์ต่างๆ นานาหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนผ้าไตรพระธาตุศรีโสภณด้วยนะคะ ในวันที่ 7 ค่ะ ทุกคน ในวันที่ 7 นี้คือเป็นวันที่สำคัญมากๆ แล้วก็ผู้คนมาเยอะ พระสงฆ์ก็มาเยอะมากๆเลยค่ะ ใครอยากไปร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันก็สามารถไปได้นะคะ วันนี้ก็มาบอกบุญค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำกันก็สามารถไปเฮ็ดได้นะคะ ที่วัดพระธาตุศรีโสภณ สวัสดีค่ะ